เชื่อเหลือเกินว่าหลังจากที่ trailer gameplay ของ Apex Legends เปิดตัวไป จะต้องสร้างคำถาม หรือมีปริศนาที่สร้างความคาใจให้กับเพื่อนๆมากแน่ๆ และวันนี้เองตัวผมจะขออาสาคลาย หรือไขข้อข้องใจเหล่านั้น อาจจะไม่ตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะพยายามนำมาให้เยอะและน่าเชื่อถือมากที่สุด เพราะคลิปนี้จะมีแต่ข้อมูลของเหล่า Data Miner และผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ตอนนั้นข้อมูลของพี่โทเปียสดูจะผิดเยอะมาก ตอนนี้เหมือนแกซึมๆแล้วด้วย ผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไมมันผิดเยอะขนาดนั้น แต่เหนือสิ่งอื่นใด ผมอยากจะย้ำกับทุกคนตรงนี้เลยนะ ข้อมูลหลุดทุกชนิด มันไม่ใช่ Official แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ถูกซะทีเดียว หลายสิ่งหลายอย่างที่ได้หลุดมาจากเหล่า leaker หรือ Data Miner ก็มีบางส่วนที่ตรง ดังนั้นเอาเป็นแบบนี้ครับ ฟังผมผ่านๆแบบเป็นคอนเซปต์คร่าวๆ แล้วคิดพร้อมกับตีความด้วยตัวเองอีกขั้นหนึ่งว่ามันมีความเป็นไปได้ไหม และที่สำคัญอย่าปักใจเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านี้แหละครับที่อยากจะบอก หลังจากที่ผมบอกข้อมูลที่หลุดเสร็จปุ๊บ เราจะชำแหละอันที่มันน่าสนใจผ่านการวิเคราะห์ของผมนะ ตามนี้ อย่างแรกข้อมูลของอาวุธใหม่ แยกตรงนี้ก่อนครับ ธนูที่เราเห็นมันจะมีแบบง้างเต็มที่กับแบบยิงแบบหย่อยๆ เอ่อ เรียกไม่ถูกแฮะ เอาเป็นว่ากดแล้วยิงเลยกับชาร์จยิงแล้วกัน ถ้าชาร์จยิง damage เข้าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบ และ headshot อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต่ถ้าเกิดไม่ได้ง้างยิงก็คือกดแล้วยิงเลย damage เข้าตัวจะอยู่ที่ สามสิบ และ type ของกระสุนลูกธนูคือลูกธนู ก็คือเหมือนเป็น type ใหม่ไปเลย อีกอย่างหนึ่งครับ พี่เปโดบอกว่าธนูหรืออาวุธใหม่ที่เราจะได้ใช้กันนั้น จะมี hop-up ใส่ด้วยกันถึง สอง ช่อง นั่นหมายความว่าเราสามารถใส่ได้ทั้ง shatter cap และ deadeye tempo พร้อมกันได้เลย อย่างที่สอง Type อาวุธใหม่ Marksman จะมีปืนบรรจุด้วยกันอยู่ สี่ ชนิด นั่นคือ จี เจ็ด Scout Triple Take Repeater และ Bow โดยพี่ชะเทาให้ข้อมูลว่าตามปกติปืนที่อยู่ใน type ของ Snipe ถูกปรับเปลี่ยนเป็น Marksman จะได้รับความสามารถดังนี้ หนึ่ง ไม่สามารถใช้ scope sniper ได้ก็พวกคูณหกคูณสี่แปด และ สี่สิบ เพิ่ม fire rate เพิ่มความเร็วในการเดินขณะ aim นั่นหมายความว่าอาจจะมีการ buff Triple Take เล็กน้อย และที่สำคัญ พี เค กลับมา drop ตามปกติแล้ว โดยปืนที่ถูกเข้าไปแทนนั่นก็คือ Triple Take ครับ <laughs> อย่างที่สาม เรื่องของ map และ rank ในซีซั่นของ Legacy นี้ในผับเกมปกติก็คือ Duo และ Trio เราจะได้เล่นอยู่ สอง map นั่นก็คือ Voyage และ Olympus ส่วนใน rank ครึ่งแรกจะได้ไปเล่นที่ Voyage ก่อน และครึ่งหลังจะเป็นของ Olympus ถัดจากเรื่อง map เลยครับ ตอนนี้ทุกคนทราบแล้วว่า map Olympus เนี่ยได้รับความเสียหายจากยานปริศนาหรือ Unknown Ship ที่หล่นลงมา นั่นทำให้พี่เทาสันนิษฐานดังนี้ครับ เห็นได้ชัดว่าจะมีห้องเก็บของบน ship หรือยานเหาะที่ตกลงมา คุณจะต้องเอาการ์ดจากนักวิทยาศาสตร์ที่ตายแล้ว จึงจะเข้าถึงได้ และแกยังบอกอีกด้วยว่า comics หรือการ์ตูนที่เราได้อ่านการผ่าน Texture Pack จะมีการกล่าวถึง Infestation อย่างที่สี่ Hop Up ใหม่ที่จะมาในซีซั่นของ Legacy อย่าง Shatter Cap และ Deadeye Tempo จะมีอาวุธอื่นที่สามารถใส่ได้ด้วย ของ Shatter Cap จะมีธนูและ Repeater ที่สามารถใส่ได้สำหรับความสามารถของมันก็คือ มันจะเปลี่ยนโหมดจากการยิงออกทีละนัด เป็นเหมือนมินิลูกซอง อีกอันหนึ่ง Deadeye Tempo จะมีธนูและ Sentinel ที่ใส่ได้ โดยความสามารถของมันก็คือ เมื่อยิงถูกศัตรูจะทำให้ fire rate เพิ่มมากขึ้น อย่างที่ ห้า Battlepass จะมีอะไรบ้าง ที่เลเวลหนึ่งจะได้รับ skin Spitfire Mirage Octane และ Bangalore เลเวล ยี่สิบห้า ได้ Rampart เลเวล ห้าสิบ ได้ Wraith และ หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยสิบ ได้ Devotion อย่างที่ หก มีการสืบข้อมูลกันว่า ภาพที่ Apex Legends ให้เรามาตอนอธิบายโหมด สาม วี สาม อ่ะ ใช่ครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าโหมด สาม วี สาม คืออะไร ผมได้ทำคลิปแยกออกไปก่อนหน้านี้แล้ว สามารถคลิกตัว i ด้านบนได้เลยนะครับ ต่อ คือภาพนั้นน่ะ มันเห็นแค่ท้ายปืนเว้ย แล้วทีเนี้ย Data Miner แกเชี่ยวชาญเรื่องภาพอยู่แล้วไง แล้วยิ่งเป็นของ Titanfall อีก โป๊ะแตกเลยครับ เหมือนประมาณว่ามันคือ CAR SMG ที่เราได้เห็นกันในภาพนั้น แต่พี่เชาก็บอกว่ามันยังไม่น่ามาเร็วๆนี้ เจ็ด น้อง Valk ของเราเป็นสาย Beacon ไม่ใช่สาย Assault ดังนั้นน้องสามารถที่จะสแกนวงได้เหมือนกับ Legend รุ่นพี่ตัวอื่น เช่น Bloodhound Pathfinder Crypto แปด เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า Ground Emote กันแล้ว แกบอกว่าไม่สามารถให้ดู footage ได้ แต่บอกได้เลยว่าแม่งโคตรที่จะเจ๋งสุดๆ ทั้งนี้ทุกๆ Legend จะได้รับคนละหนึ่ง emote ฟรีๆ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการ buff nerf ตัวละครกันแล้วนะครับ เก้า Low Profile จะถูกนำออกจาก Apex Legends และ Octane จะใช้ Stim หรือ Skill Tactical จะต้องเสียเลือดที่เพิ่มมากขึ้น สิบ Fuse Skill Tactical ของเขาจะถูกปรับ cooldown จาก ยี่สิบห้า วินาที เหลือ สิบแปด วินาที สิบเอ็ด Lifeline ถูกปรับการที่ใช้โดรนเนี่ยชุบจะไม่มีโล่ และ ulti ของน้องจะ cooldown เพียงแค่ หกสิบ วินาที care package ที่ลงมาทุกครั้งจะการันตีของที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ตอนแรกตกลงมาเป็นสีฟ้า ครั้งถัดไปจะเป็นสีม่วง เท่าที่ผมเข้าใจนะ สิบสอง พี ยี่สิบ ยี่สิบ โมซัมบิก Wingman และ Longbow จะได้รับการ buff ในฤดูกาลหน้า โมซัมบิกก็เห็นแล้วว่ามันเป็น หก นัด แต่อย่างอื่นนี่ยังไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งเหมือนผมได้ยินมาว่ามันเอา hop-up สีทองของ Wingman ออกก็ Skull Piercer นะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะ buff ให้ยิงหัวแรงขึ้นกว่าเดิมนิดนึง และ Longbow ก็มีผลด้วย เพราะว่าปกติใส่ hop-up หัวกะโหลกเหมือนกัน สิบสาม ทาง Respawn บอกว่ากำลังหาทาง buff skill Tactical ของน้องอยู่ โดยแนวคิดก็คือจะทำให้ Loba ไม่ถูกลดความเร็วขณะที่ปากำไล และจะไม่ติด slow ตอนที่ warp ไปถึงที่แล้ว ต่อไปเป็นเรื่องจิปาถะครับ สิบสี่ ของที่จะนำมาขายในซีซั่นเก้าที่หลุดมาเป็น bundle ของน้อง Valk โคตรสวยแบบสวยจัดสวยมากแบบสวยสุดๆอะสำหรับใครที่หวังว่าไอ้เจ้าปืนนั้นจะเป็นโวล ฝันสลายได้เลยนะครับ มันคือ Longbow ใจผมก็แตกเหมือนกัน ถ้าเป็นโบนะยอมเลย ผมยอมจ่ายจริงๆนะ คือสีแม่งสวยมาก ผมบอกให้ สิบห้า พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในโอลิมปัสหลังจากที่ Unknown Ship ตก คืออยู่ระหว่างทางที่จะไป Orbital Cannon Bonsai Plaza และ Solar Array ทุกคนโคตรเยอะ สิบห้า ข้อมูลหลุด ซึ่งจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ ถ้าเพื่อนๆรู้ตรงไหนในสิ่งที่ผมไม่ได้พูดลงไป สามารถเพิ่มเติมมาไว้ได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของผมบ้าง ชี้ไปทีละจุดเลยครับ อาวุธใหม่ cobek bow ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า damage แม่งแรงพอๆกับ Repeater เลยนะ เอาจริง เจ็ดสิบ เข้าตัวและ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เข้าหัวขณะชาร์จเต็ม และพอไม่ชาร์จจะยิงแค่ สามสิบ การทำงานของมันคล้าย Repeater มากๆ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญเว้ย ประเด็นสำคัญถัดไปก็คือมันสามารถใส่ได้ถึง สอง hop-up พร้อมกัน และมันไม่ใช่ hop-up ธรรมดาไง มันคือลูกซองและการเพิ่ม fire rate นั่นหมายความว่าเราจะมีทั้งปืนที่สามารถยิงระยะกลางได้ บวกกับสามารถต่อสู้ระยะประชิดได้ ด้วยการเปลี่ยนโหมดยิงเป็นแบบลูกซอง พร้อมกับมีการเพิ่ม fire rate ที่มากขึ้นหลังจากยิงโดน ไอเชี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วนะเว้ย มันอาจจะเป็นปืนที่ครบเครื่องกว่าหลายๆปืนก็ได้นะ แต่สำหรับตัวผมทั้งใจก็คือ Wingman ครับ I don't know I don't care I love Wingman only แล้วก็เชี่ยเขาจะ buff Wingman เว้ย ผมเริ่มได้กลิ่นตุ่ๆแล้วแบบไม่ต้องมายุ่งกับ Wingman นะเว้ย อย่า buff เดี๋ยวมันมีคนบอกว่าโกง เองก็ปรับเองก็แก้ หรือไม่ก็แบบเลวร้ายที่สุดก็คือเข้า airdrop แล้วผู้นำลัทธิ Wingman จะกล้าสู้กับคนที่ศรัทธาได้ยังไงวะ ผมถามจริง ไอเชี่ยนี่เริ่มปัญญาอ่อนใหญ่แล้ว <laughs> ถัดไปน้อง Valk ผมรู้สึกว่ามันก็ยังโกงนะ ถึงแม้ว่าหลายๆคนหรือใครจะบอกว่ามันห่วยก็ตาม ผมคิดว่ามันจะต้องมีดีในแบบของมัน เราอย่าลืมว่าตอนนี้ความสามารถในการติด stun หรือโดน Arc Star ใส่เนี่ย มันทำยาก เช่น ulti Crypto มันคือ ulti ไง ดังนั้นคือ cooldown นาน สาววัดสัน นานๆทีก็จะมีคนมาวิ่งชน แต่เฮ้ย อันเนี้ยมันสามารถเล็งได้ และพื้นที่มันก็ไม่ใช่เล็กๆด้วย นั่นหมายความว่านี่คือจุดได้เปรียบของน้อง Valk และ passive ในการพยุงตัว อย่างที่ผมเคยบอกเว้ย มันจะเป็นเครื่องหมายการค้ารุ่นน้องของ Horizon การที่เราใช้งานได้อย่างชาญฉลาด จะไม่ทำให้เราติด stun ขณะที่ลอยลงมาจากที่สูง รวมถึง ultimate ถ้าเราจะต้องใช้หนีก็ไม่ผิดครับ ใช้อย่างมีสติ หามุมแล้วก็บินขึ้น ทั้งนี้มันคือบอลลูนขนาดย่อม เราสามารถเช็คคนหาคนได้ดีไปอีกแบบ เห็นผมเชียร์ขนาดนี้ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์แบบว่าเคลมว่าน้องมันกากอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันกากจริงๆก็กากเลยครับ แต่นี่คือแนวคิดของผมในตอนที่ยังไม่ได้เล่น แต่ก็มีหลายคนที่ได้เข้าไปทดสอบซีซั่นของ Legacy แล้ว ยกตัวอย่างเช่นพี่มังกี้สไนเปอร์ แกบอกว่า Legend ตัวนี้อาจจะเป็น Legend ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดย ulti ที่สามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณที่บิน และ passive ที่สามารถสแกนวงได้ ผมเกริ่นแบบนี้นิดนึงนะ คือพี่มังกี้สไนเปอร์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Movement อีกคนนึง แกยังบอกอีกด้วยว่าน้องสามารถที่จะใช้ passive ของตัวเอง สร้างเป็น Bunny Hop หรือก็คือ B Hop ได้ เรียกว่า โอ พี สำหรับ Movement เลย ส่วน Tactical พี่มังกี้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันดูเหมือนจะยึดติดกับต้นกำเนิดของน้องอย่าง North Star ไปสักหน่อย แต่สิ่งที่พี่แกพูดเนี่ยดูถูกใจมากๆนั่นก็คือ Passive ที่มันจะดู โอ พี สุดๆ และอย่างสุดท้ายที่จะพูดกันถึงคลิปนี้ Low Profile ผมรู้สึกว่า Low Profile เนี่ยกดขี่ Legend ที่มี Hitbox เล็กกว่าตัวปกติเกินจริง ก็คือ Hitbox เล็ก อันเนี้ยเข้าใจว่ายิงยากเว้ย แต่มันไม่ได้เพิ่มแค่ damage ที่ได้รับไงแบบมันไม่ใช่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับนะเว้ย มันมีผลกระทบอื่นด้วย เช่น ยิงขา ไม่มี damage ยิงขานะ มันจะเหมือนกับว่ายิงขาเนี่ยเท่ากับยิงตัวเลย ผมว่ามันน่าจะเกินจริงไปหน่อย แต่ก็ดีแล้วครับที่ทาง Respawn จะหาทางแก้ไขเอามันออก เพราะตอนนี้หลายๆตัวที่ hitbox ดูจะขี้โกงอย่างผาดและเรดก็ถูกแก้ไขไปเป็นเด็กอิ่มอ้วนสมบูรณ์กันทุกคนแล้ว ก็น่าจะเป็นทั้งหมดสำหรับคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ สามารถให้กำลังใจผมได้ง่ายๆ เพียงกดไลค์ กด sub และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางเรา และที่สำคัญเพื่อนๆ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย แต่ต้องให้เกียรติช่องแชทที่ร่วมอ่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ ถ้าคำพูดไหนของผมไปกระตุกจิตกระชากใจของเพื่อนๆ ก็ต้องขอโทษเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ไว้โอกาสหน้าผมจะทำใหม่นะ <laughs> ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ